อยู่กับความเบาสบายนั่น อยู่กับบุญไง มันไม่มีอะไรยิ่งไปกว่านี้แล้วนะ มันก็แค่นี้บุญ ทีนี้ ก็เจริญ ในขั้นของปัญญานะ ที่มันจะมีเจริญขึ้นไปได้คือเจริญปัญญานี่แหละ ในระดับสติระดับสมาธิมันก็คือสติสมาธิทำหน้าที่ในขั้นพื้นฐานนะ สติทำให้ตื่นสมาธิทำให้ตั้งมั่น นะ หน้าที่ของมันก็แค่นั้น สติมันจะเกื้อกูลแก่ตัวสัมปชัญญะคือตัวปัญญานะสติและสมาธิเนี่ย ทั้งนี้ก็ต้องอาศัยวิตกวิจารด้วยอาศัยองค์ฌานด้วยอาศัยสัญญาด้วย นะเกื้อหนุนกันไป จิตที่มันเบาสบายเนี่ยเป็นเป็นจิตที่ เขาเรียกว่าควรแก่การงานนั่น เราจะใช้มันเอาไปทำอะไร ไอ้สภาวะที่เกิดเนี่ยนามธรรมเนี่ย นามธรรมจิตเจตสิกที่เกิดขึ้นเป็นนามธรรมใช่ไหม ไอ้นามธรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยมันควรแก่การงาน นามธรรมไปทำอย่างแรกคือคิด นะเป็นคิด เราจะไปคิดถึงในเรื่องอะไรนะ นะถ้าคิดว่าเราจะเอาไปทำยังไงเอาความรู้ที่มีอยู่เนี่ยไปทำยังไงให้เรายิ่งใหญ่ขึ้นมาให้เราได้ สิ่งตอบแทนในทางโลก มันก็ไปคิดได้ ก็ไม่ได้มีใครก็ว่าอะไรไม่มีใครก็ห้าม แต่มันก็จะเป็นเหตุให้ชิบหายก็ได้ นะ ชิบหายจากมรรคผลนิพพานชิบหายจากคุณธรรมเบื้องสูงนะชิบหายจากสิ่งที่ควรจะ ควรจะถึงอ่ะมันก็เลยไม่ถึง เพราะฉะนั้น คนฉลาด คนฉลาดคนที่เขา หายหลงแล้วเนี่ยท่านเขาก็มีทางเดียวคือทำไงมันจะสิ้นกิเลส ทำไงมันจะหมดสมุทัยทำไงมันจะดับทุกข์ได้ ดับทุกข์ได้ก็มีทางเดียวก็ไปคิดถึงตัวสภาวะธรรมเนี่ยตัวชีวิตจริงๆเนี่ย ไปคิดกำจัดกิเลสเนี่ยนะ ไปหากิเลสไปหาตัวมันนะศึกษาเกี่ยวเรื่องกิเลสเกี่ยวเรื่องสมุทัยเนี่ยให้มันชำนาญให้มันแจ่มแจ้ง แล้วก็ไปหาตัวมัน นะ ใช้จิตที่มันมีสมรรถภาพเนี่ยไปค้นหานะใช้ตัวสติตัววิตกตัววิจารตัวปัญญาที่มันมีอยู่ที่มันเจริญขึ้นเนี่ย ไปหาให้เจอหากิเลสให้เจอ หาให้เจอแล้วก็ฆ่ามัน นะ พัฒนาอโลภะพัฒนาไอ้ตัวฆ่าตัวปหานเจตนาเนี่ย เยอะๆนะกำหนดหมายลงไปไม่เอาไว้นาทิวาเสติไม่เอาไว้ กามวิตกเนี่ยไอ้กามทั้งหลายกามสัญญาพวกนี้ไม่เอาไว้นาทิวาเสติคือไม่เอาไว้พยันตีกโรติทำให้มันพินาศไป อานาภาวังขเมติย้ายมันมีขึ้นมาอีกเนี่ย ตัวนี้คือปหานสัญญาเนี่ยที่สวดไปเมื่อกี้นี่แหละ องค์ธรรมก็คืออโลภะเจตสิก เนี่ยพัฒนาให้มันขึ้นมาให้มันใหญ่ขึ้นมาให้มันแก่กล้าขึ้นมาให้มันมีพลังขึ้นมา เนี่ยชีวิตมันจะได้หมดความวิบัตินั่นเป็นชีวิตที่สมบูรณ์นะ นี่คือการประพฤติพรหมจรรย์ที่แท้จริงนั่น เนี่ยปฏิบัติไปแบบนี้สักวันหนึ่งท่านก็จะรู้ว่าเออพรหมจรรย์เราอยู่จบแล้วเมื่อใดที่มันเกิดปัญญาขั้นสูงสุดเกิดอัญญาตาวินทรีย์ขึ้นมาเนี่ยดับอวิชชาได้หมดหมดความวิปลาส มันแจ่มแจ้งขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนกับสุดแล้วนะไม่มีอะไรอีกแล้วมรรคสุดท้ายเกิดขึ้นเนี่ย มันจะแจ้งขึ้นมาเองอะท่านอาสวัคยานอาสวัคยายามจะเกิดขึ้นว่าเราสิ้นกิเลสจริงๆนะ พรหมจรรย์อยู่จบแล้วกิจที่ควรทำเราได้กระทำแล้วกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้ไม่มีอีก เนี่ยพูดให้ได้ท่านนะ สวดมาแล้วนั้นน่ะในอนัตตลกนสูตรก็มีในอาทิตย์ละปริยสูตรก็มี สูตรใดก็แล้วแต่ที่พระเจ้าแสดงถึงความสิ้นกิเลสเนี่ยในในสูตรนั้นจะมีอันนี้ทั้งนั้น มันมีเพียงแค่นี้ท่านปฏิบัติเพื่อความสิ้นกิเลสเพื่ออาสวัคยายาน เนี่ยกำหนดลงไปอนิจจังอนิจจังไม่เที่ยงไม่เที่ยงไม่เที่ยง เป็นทุกข์เป็นอนัตตาไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาบังคับบัญชาไม่ได้ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนเนี่ย มันวนเวียนอยู่แค่นี้กำหนดลงไปมันไม่ได้ต้องทำอะไรมากไปกว่านี้ง่ายๆ แต่คุณค่าอานิสงส์มหาศาลมันทำให้กิเลสหายไปหมดนะ เนี่ยอันนี้คือ คือเป้าหมายหลักท่านเป้าหมายหลักคือสิ่งที่เราต้องบรรลุ ไอ้ส่วนเป้าหมายรองๆก็คือว่า สังคมเขากำหนดยังไงใช่ไหม เขาเรียกโลกกับบัญญัตินะนะ ในทางโลก ในทางสมมุติว่าเป็นพระนะในส่วนสมมุติมันก็คือสมมุติสงฆ์ ในส่วนของสาวกสงฆ์ก็อีกแบบหนึ่งในส่วนสมมุติสงฆ์มันก็เป็นอีกแบบหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องใช้ทั้งสองทาง เว้นไว้แต่เราจะปลีกวิเวกไปอยู่คนเดียวในป่าในอะไรงั้นเราก็ไม่ต้องมายุ่งกับสมมุติเลยนะ มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกท่าน ก็เพียงแต่เราก็จดจำเอาไว้ทำความเข้าใจไว้ว่าชาวโลกเขาอยู่กันยังไง กฎระเบียบของคณะสงฆ์เขาวางไว้ยังไง การศึกษาในทางโลกของสงฆ์เขามียังไงเราก็ปฏิบัติไปไม่ได้เกิดไม่ได้มีปัญหาไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติวิปัสสนาท่าน